พี่ทำเพลงให้ใครร้องหรอคะ แค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกัน เปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า ไม่ต้องบ่นว่าเพลงฉันมันยาก เพราะจริงๆเพลงฉันมันไม่ได้ยาก จริงๆแล้วทำแบบท่าเต้นมาสองเวอร์ชันค่ะ มีเวอร์ชันค่ะสำหรับคนมีคู่กับสำหรับคนโสดนะคะ
แล้วนี่ Kazz Magazine อยู่กับพี่ส้มมารี
เย
กลับมาอีกครั้งค่ะ
้ ใช่แล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วที่มาที่นี่ก็คือมาถ่ายแบบถ่ายปก
เออขึ้นปก
สวย
แต่รอบนี้ก็สวยมาโปรโมทเพลงใหม่สวยๆน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
เพลงนี้เป็นเพลงแบบเพลงป๊อปน่ารักใสๆ แล้วก็เนื้อหาก็จะมีความอ่อนๆ อ้อนแบบอ้อนอีกคนนึงว่าแบบเออก็อยากอยู่ด้วย แต่แบบไม่ได้อยากอยู่ด้วยแล้วเธอต้องแบบว่าคอยรับโทรศัพท์เนี่ยปะ อยากแบบว่าเออให้ตัดโลกข้างนอกไปเลย
เออ
เปิดโหมดพระจันทร์แล้วอยู่กับฉันได้ปะอะไรเงี้ย
แค่กับเรา
อ่อนๆ
เออ
เอออยู่แค่กับเราอะไรเงี้ย ก็เมื่อยแก้มเหมือนกันนะคะ เพราะยิ้มเยอะ ไม่เกี่ยว ก็ก็ได้เปลี่ยนมูดเปลี่ยน feel บ้าง แล้วก็แล้วก็ตอนร้องก็ได้ค้นพบว่าเออมันก็ต้องสลับช่องการร้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอมันคนละเนื้อหามันก็แบบ อืม การใช้เสียงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งก็ก็คิดว่าคนฟังน่าจะชอบกันค่ะ ก็เป็นแบบอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างงี้ แรกๆก็ต้องหาช่องนิดนึงเหมือนกัน แล้วเพลงนี้ก็ตั้งใจแบบว่าให้มันง่ายขึ้น หมายถึงว่าร้องตามง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนถามว่าพี่ทำเพลงให้ใครร้องหรอคะ เหมือนแบบเพลงส้มมารีส้มมารีร้องได้คนเดียว เพราะว่าเสียงสูงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเพลงเนี้ยท่อนหลบอะแทบจะไม่มีเลยน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็แบบว่าเอออยากให้คนแบบร้องตามกันได้เยอะๆ โดยไม่ต้องบ่นว่าเพลงฉันมันยาก เพราะจริงๆเพลงฉันมันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เพลงนี้ก็อยากให้มันฟังสบายๆ แล้วก็ร้องตามกันได้ในทุกๆโอกาสอะไรอย่างงี้ จุดเริ่มต้นก็มาจากที่วาง year plan กับค่าย แล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าเดือนไหนเราจะปล่อยเพลงใช่ไหม เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยซิงเกิลแรกของปีเรามันเป็นใกล้วาเลนไทน์ ก็เลยอยากได้เพลงรัก พอมาเป็นเพลงรักก็คุยกับนักแต่งเพลงกันอะไรเงี้ยว่าเอารักแบบไหน มันก็จะมีรักหลายแบบเนาะ รักแบบแอบรัก หรือว่ารักแบบเอิ่มรักปานจะกลืนกิน รักแบบชีวิตนี้มีใครอื่นไม่ได้ หรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็อยากได้ให้มันดูไม่ซีเรียสมาก ดูเป็นความรักแบบน่ารักใสๆ ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าขอให้เธออยู่กับฉันไปทั้งชีวิต แต่ว่าเอาคืนนี้ก่อนนะ คืนนี้เปิดโหมดพระจันทร์อยู่ด้วยกันก่อน อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักอ่อนๆค่ะ ก็ happy นะ อย่างมุกเนี่ยก็เราก็เคยทำงานด้วยกันตอนเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาเนาะ กับพี่ชน พี่ชนก็ทำงานด้วยกันครั้งแรก ใช่ค่ะ ก็แบบก็ดีนะ รู้สึกคลิก รู้สึกทำงานด้วยง่ายมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เพราะว่าทันทีที่เรารู้ year plan มันคือช่วงประมาณสักแบบปลายเดือน สิบเอ็ด แล้วอะก็ประชุมกับมุกกุตั้งแต่ปลายเดือน สิบเอ็ด จนเขาแต่งเพลงมาเสร็จประมาณแบบว่า week หนึ่ง week สองของธันวาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บรีบทำดนตรี เสร็จแล้วก็ปุ๊บปั๊บก็คือแบบเออ มันแป๊บเดียวอะทุกอย่างอะเสร็จภายในแบบสองเดือน ก็คือแบบเพิ่งเห็น year plan แล้วก็วาเลนไทน์เหรอได้ คือจริงๆเราอะเป็นคนที่มีเพลงอยู่ในสต็อกประมาณหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันจะสามารถหยิบเพลงในสต็อกนั้นอะมาปล่อยได้ แต่คราวเนี้ยอีที่อยู่ในสต็อกอะไม่มีเพลงรักเลยไง
ก็เลยต้อง
ก็เลยต้องแต่งใหม่ แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องรีบเร่งทำตามไทม์ไลน์ มันก็เลยออกมากลายเป็นแบบสองเดือนมหัศจรรย์ค่ะ ก็จริงๆได้เจอน้องบ่อยมาก ปีที่ผ่านมาคือไปงานไหน ถ้าสมมติดูแบบ line up ศิลปินจะเจอ Trinity บ่อยมาก แล้วจะเล่นในเวลาค่อนข้างแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ได้เจอกันหลังเวที แต่ว่าไม่ไม่เคยได้คุยกันสักทีอะไรเงี้ย มีได้คุยกันบ้างแบบน้อยมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่แบบว่าจะได้มาลองทำงานด้วยกันดูอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็จะมีแบบหลายคนที่ที่เราเหมือนวางเป็นแคนดิเดตเนาะว่าแบบจะเลือกใครดี แล้วก็อาจจะด้วยแบบเห็นแจ็คกี้เยอะสุดอะไรเงี้ย แบบรู้สึกว่าคุ้นเคยสุดเพราะได้เจอกันบ่อยอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะงั้นจิ้มแจ็คกี้ละกัน แจ็คกี้กำลังโตเป็นหนุ่มพอดีด้วย เออ ให้มาเป็นพี่พระเอกหน่อย เพราะว่าแจ็คกี้เขาจะเป็นแบบเป็นลูกของบะหมี่ถูกปะอืม ก็ครั้งนี้ให้มาเป็นพี่พระเอกละกัน ก็สนุกดีนะ สนุกตรงที่เราก็ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วว่าน้องน้องเป็นคนเงียบๆ อืม ตอนอยู่ในกองน้องก็จะเงียบๆ แล้วเราก็เป็นคนเงียบเหมือนกัน แล้วก็แบบทำไงดีวะ ก็ต่างคนต่างพยายามช่วยกันคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็แจ็คกี้เก่งมากแบบงานสายตาคือแบบที่หนึ่งเลยอะจากทุกคนที่เคยร่วมงานกันมา เรารู้สึกว่าแจ็คกี้คือคนที่ที่แบบงานสายตาคือแน่นอนมาก คือสายตาสามารถแบบตกใครก็ได้ เก่งมากจริง ๆ อะไรเงี้ย ตอนอยู่ในกองถ่ายคือมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยกนิ้วใส่กันทั้ง ยกนิ้วใส่กันทั้งวันแบบ อยู่อย่างเงี้ยแบบอืมอยู่อย่างเงี้ยอืมดีดีอยู่กันแค่นี้ ไม่แล้วมันก็แล้วมันแต่บรรยากาศในกองถ่ายเป็นเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วมีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่เยอะมาก คือแบบทันทีที่เราได้บอกแบบคนรอบข้าง คนรอบตัวว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะถ่าย เอ็ม วี วันนี้วันนี้ที่นี่ที่นี่เราก็แบบว่าพระเอก เอ็ม วี ของเราเป็นคนนี้อะไรเงี้ย
อะละ
เพื่อนเยอะ อยู่ดีๆก็เพื่อนมาหาอะไรเงี้ยแบบทีมงานในแบบทีมงานบริษัทเราแบบในช่องอะไรเงี้ยก็แบบเดี๋ยวไปถือกล้องถ่ายเบื้องหลังให้เสนอตัวแบบคนไม่เกี่ยวข้องมาเพียบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออสนุกดีแล้วก็ผู้กำกับเอยทีมงานผู้ช่วย ทุกคนแบบโดนตกหมดอะไรเงี้ยสนุกดี อืมเหตุการณ์ไหนที่จะทำให้เปิดโหมดพระจันทร์เหรอคะ จริงๆส่วนตัวเป็นคนเปิดโหมดพระจันทร์แทบจะตลอดเวลาเลยอะเพราะว่าแบบอาจจะด้วยทำงานด้านนี้ที่มันต้องปิดเสียงโทรศัพท์ต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่หน้ากล้องบ้างอะไรบ้างมันจะแบบมีเสียงเล็ดลอดไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนติดนิสัยเปิดโหมดพระจันทร์แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงคือดาวน์โหลดลิงโทนโทรศัพท์แบบซื้อถูกลิขสิทธิ์มาก็คือไม่ได้ใช้นะเพราะว่าแบบปิดเสียงไว้ตลอดอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนแบบเปิดโหมดเนี้ยไว้ตลอดเลยแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหาโทรศัพท์ไม่ค่อยเจอเพราะว่าบางทีไม่ได้จับโทรศัพท์รู้ตัวอีกทีคือโทรศัพท์ไปไหนวะจำไม่ได้วางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ลำบากคือจะต้องให้ทุกคนเงียบเพื่อจะได้ให้ใครโทรเข้าแล้วฟังว่ามันสั่นอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เตียงนอน
ง่วง
ง่วงง่วงง่วง เตียงนอนพี่โจ๊กก็ต้องมีพี่โจ๊กด้วยใครอีกคนเดียวแฟนๆละกันค่ะแฟนคลับละกัน
ที่มาอยู่ด้วยกัน
เออมาอยู่ด้วยกันไม่ให้ไปไหนแล้ว ก็มอบให้ทุกคนที่ได้ฟังแหละค่ะเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงรักแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นเพลงที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีความรักแต่ก็หวังว่าใครที่ได้ฟังฟังแล้วอยากมีความรักอะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบบส่งเพลงนี้ให้ใครจังเลยถึงแม้ว่าคนคนนั้นอาจจะยังไม่เข้ามาในชีวิตก็ตามอย่างน้อยก็อยากให้ใครที่ได้ฟังแม้ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามฟังไปปุ๊บแล้วแบบอย่างน้อยมีรอยยิ้มหรือมีความแบบเขินในใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้รู้สึกแบบเหมือนมีผีเสื้อบินในท้องอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากโหมดพระจันทร์ด้วยนะคะเพลงนี้ก็นอกจากจะมี เอ็ม วี ให้ได้ดูแล้วมีเพลงให้ฟังในสตรีมมิ่งแล้วนะคะก็ยังมี challenge ด้วยก็จริงๆแล้วทำแบบท่าเต้นมาสองเวอร์ชันค่ะมีเวอร์ชันค่ะสำหรับคนมีคู่กับสำหรับคนโสดนะคะมีสองเวอร์ชันเอาไปเลือกเต้นกันได้นะคะส่วน hashtag challenge ก็ง่ายมากคือชื่อเพลงอย่างเดียวไม่ต้องเติมอะไรห้อยท้ายข้างหลังโหมดพระจันทร์แค่นั้นเลยค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากแบบไปเต้นหรือว่าถ้าเกิดไม่ถนัดเต้นจะใช้แบบแผ่นเสียงโหมดพระจันทร์ในการประกอบคลิปทำอย่างอื่นก็ได้เลยไม่ว่ากันนะคะยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยค่ะฝากไปดู เอ็ม วี ด้วยนะคะแต่ว่าระวังโดนตกค่ะ อยู่กับฉันได้ไหมมานั่งมองพระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้นอยู่กับฉันได้ไหมให้คืนนี้ของเราเหมือนกับฝันแค่เธอกับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเปิดโหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า เย้
และนี่คือพี่ส้มมารีค่ะ
เย้ขอบคุณครับ